จะได้รับโปรตีน
โอ้โปรตีนอะไรเชื้อโรคทั้งนั้นเลย
อ้าวโห ไม่เชื้อโรคแล้วนี่แหละ
เออ
ภูมิต้านทานโควิดแล้วคราวนี้
<laughs>
พวกนี้วันนี้โควิดไม่มาแล้วโควิดบอกโคอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้พวกนี้
โอ้โห น้ำป่าไหลหลากอย่างไวเลยค่ะท่านผู้ชมคลองลาน คลองลานกำแพงเพชรค่ะ
เพราะว่าน้ำมันเริ่มเบาขึ้นผมว่า เพราะว่าน้ำเริ่มเบาขึ้นไหม
เฮ้ยที่สุโขทัยมันท่วมแล้วนะ ที่สุโขทัยท่วมแล้วนะ
แล้วตอนเวลาที่มันมา
โอ้ เออ สุโขทัยแล้วก็กำแพงเนี่ย โอ้คุณพี่เอาลบหลบหลบหน่อยก็ได้คุณพี่ <laughs> มีปลาไหมคุณพี่
เฮ้ยตัวอะไรขึ้นหลังมาด้วย
มีปลาไหม
หมา
เอาดูที่มีปลาไหมลูก มีเดี๋ยวเราไปจับปลากัน
ไม่ครับดี
ฮะ
มีครับมี
ไหน
มีปลากระปิ้งผม
โอ้ยปิงไม่เอาเอาปลา
โอเค ผมเห็น
ไหนไหน
ปลาช่อน
ไหนไหน
เห็นไหม
โอ้ยตรงโน้นไม่เอาลูกมานี่
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
รถมานะอย่าวิ่งมานะ โอ้ เก็บทันไหมเนี่ยฮะ เร็วๆเดี๋ยวมันยังมาอีกนะถ้าฝนยังไม่หยุดอ่ะ น้ำป่าไหลหลากมาอย่างไวเลยค่ะท่านผู้ชม คลองลานกำแพงเพชรค่ะ หน้าบ้านพ่อหนูเนี่ย เดี๋ยวถ่ายทอด